การกำหนดอานาปานสติมีอยู่สองอย่าง คือกำหนดรู้กับกำหนดเห็น กำหนดรู้ คือเวลาหายใจเข้าออก ลมกระทบตรงไหนก็กำหนดรู้ตรงนั้น เหมือนยามยืนเฝ้าประตู ดูคนเข้าออก ลมเข้าก็รู้ ลมออกก็รู้ กำหนดเห็น คือวางใจให้สบาย เหมือนเรากำลังเฝ้ามองใครคนหนึ่ง กำลังนั่งหายใจอยู่ จิตจะอยู่เฉพาะหน้า ไม่ได้อยู่ในรูจมูก เมื่อเข้าใจหลักการปฏิบัติแล้ว ให้กำหนดสติไว้เฉพาะหน้า ดูผู้หนึ่งนั่งหายใจอยู่ หรือไปรับรู้ภายในช่องรูจมูก ที่ลมหายใจสัมผัส เข้าก็รู้ ออกก็รู้ แต่เป็นการรู้แบบเบาบาง เหมือนชำเลืองจิตมองลมหายใจ แต่ขณะเดียวกัน จิตก็คอยจ้องดูอารมณ์ที่จะเข้ามาปรุงแต่งจิต ทำให้สติขาด เผลอทิ้งฐานของตัวเอง ล่องลอยไปในอารมณ์ต่างๆ ที่เข้ามาชักชวน จนจิตกลายเป็นความฟุ้งซ่านรำคาญใจ เหมือนคนพเนจรไร้ห้องหออยู่อาศัย เพื่อความเข้าใจง่ายในการปฏิบัติขั้นตอนนี้ จะสมมุติการปฏิบัติให้ฟัง ถ้าแบ่งสติออกเป็นสองส่วน คือ 30-70 ในส่วน 30 ให้อยู่กับการระลึกรู้ลมหายใจ หรือมีสติอยู่เฉพาะหน้า อีก 70 ก็คอยจ้องดูอารมณ์ที่จะเข้ามาปรุงแต่งจิต ถ้าเปรียบสติเหมือนยาม จิตก็เหมือนเพชรเม็ดใหญ่ที่โจรอยากได้ โจรคืออารมณ์ต่างๆ ที่จะเข้ามาหลอกลวงสติให้ละทิ้งหน้าที่ยาม เพื่อเขาจะได้มาลักเอาเพชรไป จึงควรเข้าใจหลักการปฏิบัติตรงนี้ให้ถูกต้องว่า เป็นเหมือนยามเฝ้าทรัพย์ ฉะนั้น อย่ามุ่งแต่จะทำจิตให้สงบอย่างเดียว จนลืมระวังโจรที่อยู่รายรอบตัว เพราะฉะนั้นหน้าที่ยามจึงไม่ใช่เฝ้ามองเพชร อันตนทำหน้าที่รักษาอย่างเดียว แต่ต้องกวาดสายตามองโจรที่จะเข้ามาขโมยเพชรด้วย การมองชำเลืองดูเพชรบ้าง จึงเป็นการมองในลักษณะชำเลืองตามอง เมื่อปฏิบัติอย่างนี้ไปสักพัก จิตจะเริ่มรู้สึกผ่อนคลาย สบาย และเริ่มมีความสุขน้อยๆ กับการมีสติอยู่เฉพาะหน้า หรืออยู่กับการรับรู้ลมหายใจเข้าออก จากสติที่ตอนแรกแบ่งความสนใจออกเป็น 30-70 สติก็จะเริ่มไหลมาอยู่ในช่องรูจมูกมากขึ้น เป็น 40 50 60 70 เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนครบเต็ม 100 เมื่อไหร่ สติก็จะตัดการระวังอารมณ์ภายนอก มาอยู่กับการรู้ลมหายใจเข้าออกภายในรูจมูกเพียงอย่างเดียว ตอนนี้บางครั้งอาจจะเกิดนิมิต เห็นลมหายใจเข้าออกเป็นสีขาวเหมือนควันบุหรี่ ไหลเข้าออกรูจมูก แต่บางทีก็ไม่ปรากฏเป็นนิมิตให้เห็น เพราะจริงๆแล้วลมหายใจก็ไม่ได้มีรูปพรรณหรือสีสันแต่อย่างใด เพราะฉะนั้นอย่าได้ใส่ใจในเรื่องนิมิตลมหายใจว่าต้องเป็น หรือถ้าเป็นก็อย่าสงสัยหรือแปลกใจ เพราะเป็นแค่นิมิตเท่านั้น ถ้าสงสัยหรือแปลกใจ จิตจะเคลื่อน สมาธิจะคลาย เพราะความลังเลสงสัย คืออุปสรรคอย่างหนึ่งของการทำสมาธิ 4. ถ้ามีสติรู้อยู่อย่างนุ่มๆสบายๆต่อเนื่องไประยะหนึ่งแล้ว จิตจะรู้สึกว่าเห็นการรวมตัวของจิต ที่ท่านเรียกว่าเอกคตา สภาวะตรงนี้ท่านเรียกว่าปฐมฌาน